สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดผู้นี้ครับ มื้อนี้ก็เจอกันในป่าเห็ดเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิมาอัปเดตป่าให้เบิ่งกันว่าช่วงนี้มีเห็ดหยังออกครับพี่น้องเอ้ย นะเจอแล้วมื้อนี้ พอดีจูมครับเห็ดไข่มื้อนี้ นี่ดอกบานครับ นะใส่กระยางก่อน จูมน้อย เห็ดไข่พี่น้อง ก็เป็นส่วนที่เก็บมาครับ บรรยากาศในป่าช่วงนี้ก็ฝนตกครับเมื่อวานนี้ ฝนเพิ่งตกให้เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเลย อันนี้อีกดอกหนึงครับเห็ดไข่ งามอยู่เห็ดไข่ก็ได้ อีกดอกหนึงครับจูมน้อย โอ้นี่อีกครับ สองจูม สามครับ ได้สามจูมงามๆครับนี่ โอ้โคนนี่ออกอยู่พี่น้องเลย อ่าฮะ สองดอกเสียหายแล้วดอกหนึงนี่ อืม ออกอยู่โคนนี่ก็ได้ จูมหนึงครับ ไข่กับบุยกออกปันไดครับพี่น้อง ก็ยังได้เห็นอยู่นี่ก็อีกจูมงามหนึงครับ จูมนี่ก็ได้ จูมน้อยครับ จูมนึงครับ มีอยู่ไม้นี่สองดอกครับพี่น้อง สองดอกครับ โอ้ ดอกงามพอได้สองดอกก็ได้ อ่ะยังดียังมีให้เก็บครับมือนี้ นี่อีกดอกหนึงครับ อืมพอดีงามเลยดอกนี้ นี่อีกดอกหนึงครับ นอนถ่าแล้วดอกนี้ อืมโคนนี่ก็เห็นอยู่ นี่พี่น้องเลยโอ้ ดอกบานดอกหนึ่งครับ กับดอกจูมล่มไว้ถ่าแล้ว เอาเอา อืมดอกน้อยครับ นี่อีกหนึ่งดอกครับ นี่อีกดอกหนึ่ง อีกหนึ่งดอกสวยๆครับ งามอยู่พี่น้องดอกนี้ อ้าวดอกนี้ งัวเหยียบ งัวเหยียบพี่น้องเว้ย ดอกนี้งัวเหยียบมั้งนี่ อืมนี่ดอกนึงครับ เห็ดดอกนี้ฝนตกใส่ โอ้เบิ่งดูผูเอาก็ที่บ่ได้ ทำความสะอาดซะก่อน ปวดดอกเลย นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ไข่นี่ ไข่นี่ดอกนี้ จูมหนึงครับสวยๆครับพี่น้อง นี่อีกจูมหนึง โอ้จูมนี่งามอยู่ มื้อนี้ถือว่าพ่อได้เห็นอยู่ครับเห็ดไข่ก็ได้ จูมน้อยนึงครับ จูมน้อยๆนึง อันนี้เป็นกระติ่งน้อยมันครับพี่น้อง สิบเก็บเอาครับมื้อนี้ฮะ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวสั่งมาเอา อีกหนึ่งดอกครับ จูมงามอยู่พี่น้องเอ้ยดอกนี้ นี่อีกจูมหนึงครับ จูมนี่ สวยอยู่ครับจูมนี่ก็ได้ นี่เป็นดอกบานครับ ดอกบานครับดอกนึง ฝนตกใส่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเห็ดไข่ก็ได้ อีกหนึ่งดอกครับ โอ้เกือบสิบเรือดอกนี่ อีกจูมนึงครับ เกือบบ่เห็นจูมนี่ งามอยู่ ได้สำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้มากก็ คิดว่าสิบ่ได้หยังครับก็ประมาณนี้แหละมื้อนี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้นำในเด้อครับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดผู้นี้นำเนี่ยครับ ก็ถือว่า พอได้กินอยู่มื้อนี้ก็ได้ สำหรับการหาของบ่าวซิดมื้อนี้ครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้พอสมควรอยู่เฮ็ดก็ได้เพราะว่าสมกับเฮ็ดมันบ่ออกครับ ส่วนมากก็เป็นเฮ็ดไข่ครับมื้อนี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวซิดก็สิพอไว้ส่ำนี้แหล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ